ในมัทธิวเนี่ยพระเยซูมีความตั้งใจพระองค์บอกว่าอะไรมัทธิว16ข้อ18 19บอกว่าเราบอกท่านว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และประตูแห่งนรกจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นก็หาไม่ได้เรามอบกุญแจของอาณาจักรแห่งสวรรค์ให้แก่ท่านท่านจะผูกมัดสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นจะถูกผูกมัดในสวรรค์เมื่อท่านจะปล่อยสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นจะถูกปล่อยในสวรรค์นี่คือเจตนาที่พระองค์นั้นให้คริสตจักรมีสิทธิอำนาจ แต่ทำยังไงถึงจะเกิดคริสตจักรนะคะก็ต้องคอยวันเป็น Pentecost Day นะคะต่อมาค่ะ นะคะเมื่อวันเทศกาลเพนเทคอสต์มาถึงจำนวนสาวกจึงมารวมใจอยู่ที่แห่งเดียวกันในทันใดนั้นเพราะอะไรเพราะพระเยซูบอกจะไปไหนนะแล้วก็อย่าทำงานนะมา อยู่ด้วยกันมาคอยรับพระสัญญาของพระเจ้านะคะทันใดนั้นมีเสียงดัง จากฟ้าเหมือนเสียงพายุสั่นกล้ากล้องทั่วบ้านที่เขานั่งอยู่มีเปลวไฟสันฐานเหมือนลิ้นปรากฏแก่เขาและกระจายอยู่บนเขาทั้งสิ้นทุกคน ทำไม ดิฉัน วันที่ดิฉันไปสอนที่เนปาล พอดิฉันพาเขาบัพติศมาโอ้โหพายุหมุนมาเพราะเราเหมือนกางเต็นท์นะคะแล้วก็พายุหมุนมา แล้วดิฉันก็ไม่รู้ดิฉันก็ในนามพระเยซูมาหยุดเดี๋ยวนี้อ๋อตอนเพราะว่ามันหมุนอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็เลยนึกขึ้นได้อ๋อวันเปนเทคอส เพราะคนเยอะมากนะคะที่ตอนวันนั้นดิฉันสอนเนี่ยเยอะมากแล้วเขาก็พูดภาษาแปลกๆกันมันมากเลยนะคะลมพายุก็มาแล้วก็มีเปลวสันฐานเหมือนลิ้นนะคะต่อมาค่ะ ในพระคัมภีร์สดุดีนะคะ50ข้อ3บอกว่าพระเจ้าของเราจะเสด็จมาพระองค์จะไม่ได้อยู่เงียบอยู่เพลิงจะเผาผลาญมาข้างหน้าพระองค์รอบพระองค์คือลมอันทรงมหิทธิฤทธิ์เห็นไหมคะพระองค์มาทั้งไฟทั้งลมต่อมาค่ะ นะคะนี่ก็คือมนุษย์นะคะที่มีสามส่วนมีร่างกายจิตใจแล้วก็วิญญาณตอนนั้นวิญญาณยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าเมื่อต้อนรับในวันนั้นนะคะวันที่รอคอยอยู่ในห้องชั้นบนนะคะ วิญญาณก็ได้เปลี่ยนและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้เข้ามาอยู่ภายในแล้วนะคะหรือสาวกคนที่เขาได้รับจากพระเยซูก่อนหน้านี้เขาก็จะเป็นอย่างนี้แล้วบังเกิดใหม่แล้วนะคะแต่ว่าในพระคัมภีร์บอกว่าวิญญาณเราเป็นเหมือนบ่อน้ำนะคะ เรามาดู ในยอห์นบอกว่า น้ำซึ่งเราจะให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาก็คือวิญญาณของเราเป็นเหมือนบ่อน้ำนะคะต่อมาค่ะนะคะแล้วพระองค์ก็บอกว่าอะไรมีเปลวไฟสันฐานเหมือนลิ้นปรากฏอยู่บนเขากระจายอยู่บนเขาสิ้นทุกคนเลยนะคะ และมีอะไรอีก พวกเขาทั้งหลายเนี่ยจากอาณาจักรแห่งความมืดเขาได้ย้ายเข้าสู่อาณาจักรแห่งแสงสว่างถูกไหม นะคะ ดังนั้นภาษาของอาณาจักรแห่งแสงสว่างมีไหมมีก็เลยต้องเปลี่ยนภาษานะคะก็ต้องหัดพูดภาษาของอาณาจักรแล้วเรามาดูนะคะ เราก็ดูว่าเขาต้องพูดภาษาใหม่เป็นภาษาของอาณาจักรของพระเจ้านะคะ เราดูทำไมต้องเผาลิ้นก่อน เพราะลิ้นเนี่ยเป็นไง ลิ้นเนี่ยร้ายมากเลยลิ้นนั้นเป็นไฟเป็นโลกแห่งความชั่วช้าซึ่งตั้งอยู่ในบรรดาอวัยวะของเราเป็นเหตุให้กายเป็นมลทินไปลิ้นของเราทำให้กายของเราเป็นมลทินไป ปากของเรานี่แหละทำให้เรามีมลทินนะคะแล้วก็ทำให้วิถีแห่งธรรมชาติเผาไหม้และมันเองก็ติดไฟจากนรกลิ้นของเราเนี่ยติดไฟจากนรกนะคะเพราะงั้นเราถึงต้องควบคุมลิ้นและวิธีหนึ่งที่ควบคุมพระเจ้าเลยสอนเราให้ จำได้ไหมที่ดิฉันบอกว่าดิฉันขับรถมาและปกติต้องมีตัวนั้นตัวนี้ยั่วยีออกมาเพราะโกรธมันนะคะแต่ว่าพอรู้จักกับพระเจ้าก็ให้ มันก็ควบคุมลิ้นได้เห็นไหมคะไม่งั้นก็ออกไปอีกหลายตัวนะคะวิ่งไปหลายหลายเมตรเลยนะคะในยากอบบอกว่าอะไรลิ้นไม่มีมนุษย์คนใดสามารถทำให้เชื่องได้ลิ้นเป็นสิ่งชั่วซึ่งยับยั้งไม่ได้และเต็มไปด้วยพิษร้ายถึงตายนะคะแล้วก็สุภาษิต18ข้อ21บอกว่าความตายและความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้นและบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมันสุภาษิต21ข้อ23บอกว่าบุคคลที่รักษาปากและลิ้นของตนก็รักษาใจจิตใจของเขาให้พ้นจากความลำบากเพราะฉะนั้น เราเนี่ย ลำบากหรือดีเนี่ยอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ปาก ปากดีคุณก็ได้กินผลดี